เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone นะครับผมก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับและก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาเปิดนะครับเป็นกล่องสุ่มลุ้น 30,000 เพชรนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าผมจะต้องมีดวงบ้างแล้วแหละคุณผู้ชมเพราะว่าผมเปิดมาหลายรอบแล้วผมว่าครั้งนี้อาจจะมีสิทธิ์ได้นะครับก็ฝากผู้ชมลุ้นกันไปพร้อมกับผมเลยนะครับโอเคคุณผู้ชมก็ก่อนอื่นเลยที่เราจะไปสุ่มจะไปเปิดกล่องตัวนั้นกันนะครับก็เดี๋ยวมาดูกิจกรรมในตัวเกมกันก่อนเลยนะครับกิจกรรมวันนี้ก็คือ Lucky Royale นี่เลยนะครับมาแล้วนะครับสำหรับ skin ปืนอักอาวุธนักล่าค่าหัวแห่งกาลเวลานั่นเองนะครับสามารถมาสุ่มได้แล้วนะครับเป็น Free Fire XCR7 นั่นเองนะครับนี่เป็น skin ที่สวยมากๆเลยเอฟเฟกต์โคตรเท่เลยนะครับนี่แล้วก็ตอนนี้เพิ่มอัตราในการยิง2หน่วยด้วยนะครับก็สามารถมาสุ่มกันได้แล้วนะครับและก็นี่เลยนะครับเปิดขายแล้วนะครับ skin กระทะ Endless Oblivion นั่นเองนะคุณผู้ชมก็สามารถไปหาซื้อได้แล้วนะครับก็คือราคา 1,000 diamond สำหรับคนที่พลาดนะครับไม่ได้ pre-order ก็คือเขามาขายแยกแล้วนะครับแต่ได้เฉพาะ skin กระทะนะไม่สามารถได้เป็น Fire Pass ไปนะครับต่อเนื่องกันเลยนะครับนี่เลยนะครับสุดมันกับ 3 กิจกรรมเต็มอิ่มนั่นเองนะครับนี่มีกิจกรรมนักล่ามาเยือนครบ 100% ก็รับไปเลยเป็น skin กระเป๋านะครับแล้วก็มีภารกิจรายวันสำเร็จภารกิจปุ๊บก็รับไปเลยนะครับเป็นโทเค็นนั่นเองนะครับเป็นโทเค็นคริสตัลกาลเวลาหรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะแล้วก็จะมีกิจกรรมขุมทรัพย์แห่งโครโนเลยนะครับก็คือจะได้รับเป็น skin คาถาแล้วก็ชุดผู้หญิงสวยๆเท่ๆไปเลยฟรีๆนั่นเองนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับกิจกรรมตัวนี้ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคมจนถึง 25 ธันวาคมเลยและนี่ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของสายฟรีนะครับนี่เลยฝ่ามิติเวลาล่าลูกบาศก์นั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือสามารถไปเก็บเป็นโทเค็นเหรียญตัว F แบบนี้เนี่ยเจอได้ในแผนที่เลยนะครับไปเก็บใน map เลยนะครับแล้วก็สามารถเอาไปแลกในตู้นั่นเองนะครับจะเป็นตู้กดอัตโนมัตินั่นเองนะครับก็คือสามารถแลกเป็นร่มได้เลยฟรีๆนั่นเองนะครับกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 13จนถึงวันที่ 25 ธันวาคมเลยนะครับและต่อมาเลยนะครับนี่เลยนะครับกิจกรรมของสายเปย์มาแล้วนะครับนี่เลย Cyber Bounty นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็คือจะมีตัวท่าทางมาใหม่นะครับแล้วก็จะเป็น skin ของคาตานะ Cyber Bounty Hunter นั่นเองนะครับแหมของเท่ๆก็คือสุ่ม 5 ครั้งการันตีได้แน่นอนเลยสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับก็สามารถไปหาสุ่มกันได้เลยนะครับโอเคคุณผู้ชมก็ประมาณนี้เลยสำหรับอัปเดตกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะได้หรือเปล่าสำหรับ 30,000 เพชรนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามารับกล่องกันเลยดีกว่านะครับนี่ก็คือมันจะต้องเชิญเพื่อนที่ไม่ได้ on เกิน 7 วันครบ 7 คนนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็เชิญครบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เป็นไงกันบ้างคุณผู้ชมเลิกเรียนมาก็น่าจะได้เห็นคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยแล้วกันนะครับแต่งตัวเลยนะครับนี่กล่องนะครับมาแล้วก็ผมจะมีทั้งหมด 16 กล่องด้วยกันนะครับแล้วก็นี่โอ้โห คือแบบแสงมันแยงตาจริงๆเลย ผมว่ามันจะต้องเป็นของผมให้ได้นะครับสำหรับ diamond ตัวนี้นะครับ 30,000 diamond ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและก็เราไปเปิดกันเลยละกันนะครับผมว่าผมจะต้องได้บ้างแหละคุณผู้ชมยังไงก็ได้แหละคุณผู้ชมนี่เป็นกล่องโครโนสีฟ้าเลยนะครับมาเรามาเปิดกันเลยด้วยกันนะครับเปิดไปที่1กล่องเลยนะครับปุ๊บโอ้โหมากันที่คริสตัลกาลเวลานั่นเองนะครับก็ได้มา3ชิ้นนะครับคริสตัลที่เกิดจากการตกผลึกของเวลานั่นเองนะครับมาเปิดทีละกล่องนะครับปึ๊บปึ๊บเข้าออกใหม่นะครับนี่อาจจะเป็นสูตรก็ได้นะครับแล้วแต่ใครแต่มันนะครับ <laughs> ปึ๊บได้3ชิ้นนะครับคุณผู้ชมขอแบบเป็นเพชรเพชรเพชรปึ๊บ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 ไม่รู้ทำไมชอบกดนะไม่ทั้งที่รู้ว่ามันไม่เกี่ยวนะ <laughs> มันไม่เกี่ยวกันหรอกเฮ้ยโอ้โหได้4อันนะคุณผู้ชมแหมทำลุ้นตกใจหมดเลยนะคุณผู้ชมปึ๊บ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  โอ้โห ถ้าแบบได้30,000เพชรผมจะเอาไปทำอะไรดีคุณผู้ชมเฮ้ยซื้อแบบของทางร้านค้าได้เลยนะครับเนี่ยป้าบได้1โทเค็นนะครับ11กล่อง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 ปุ๊บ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  ได้1โทเค็นคุณผู้ชม10กล่องสุดท้ายเลยนะครับแหมผมจะได้ไหมครับเนี่ย10กล่องสุดท้าย10กล่องสุดท้าย10กล่องสุดท้ายปุ๊บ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 ทีละกล่อง ปุ๊บ ปุ๊บโอ้โห มาเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนตัวละครบ้างดีกว่านะครับผมว่ามันอาจจะมีสิทธิ์นะคุณผู้ชมก็แบบเราแต่งตัวแบบเท่เกินไงคุณผู้ชม แต่งตัวแบบธรรมดาดีกว่านะคุณผู้ชมนี่ <laughs> เป็นตัวนี้ละกันนะครับอ่ะโอเคโอเคโอเคมาคุณผู้ชมครับสำหรับ7กล่องสุดท้ายนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็เราไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับ1กล่องนะครับปึ๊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 บ ปึ๊บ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 5กล่องสุดท้ายนะคุณผู้ชม5กล่องสุดท้ายจะได้หรือเปล่า5กล่องสุดท้ายปึ๊บ4กล่องสุดท้ายนะคุณผู้ชมกล่องโครโนสีฟ้านะครับเดี๋ยวเราลองแบบกดแบบสูตรแบบกดของที่แบบไม่อยากได้นะครับเราไม่เอาโทเค็นเราไม่เอาโทเค็นนะครับไม่เอาโทเค็นปั๊บ ได้มาจริงๆด้วย <laughs> เฮ้ยทำไมออกยากขนาดนี้เลยนะครับคุณผู้ชมดูดิโอ้โห30,000เพชรทำไมมันออกยากจังอ่ะตายสิคุณผู้ชมให้ตายเถอะทำไมมันออกยากขนาดนี้ เฮ้ยมา เฮ้ยต้องได้เลยว่ะคุณผู้ชมไป3กล่องครับคุณผู้ชมปุ๊บ โอ้โห บอกได้เลยว่ากล่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นกล่องเกลือเลยก็ได้นะครับสุ่มกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยได้กับเขาสักทีเลยนะครับแหม คุณผู้ชมแบบไม่เคยได้เลยนะครับโอ้โหต้องทำยังไงเนี่ยมาไม่เป็นไรคุณผู้ชมก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาสุ่มคาตานะกันบ้างดีกว่านะครับผมก็อยากได้คาตานะและก็ท่าทางใหม่นะครับนี่มาเดี๋ยวเรามาลองหมุนกันเลยดีกว่าครับผมว่าหมุน129เพชรเนี่ยจะคุ้มกว่าเพราะว่าเมื่อเราหมุนครบ5ครั้งเนี่ยมันจะการันตีว่าเราจะได้ของแรแน่นอนเลยนะครับปะ ปึ๊บนี่ได้ไอวอลนะครับปึ๊บแล้วก็หมุนไปเลยด้วยกันนะครับแหมใช้เพชรอย่างกระรวยเลยนะครับเนี่ย <laughs> ใส่ไม่ดูเลยนะครับใส่ไม่ยั้งเลยนะครับและก็ครั้งสุดท้ายผมต้องได้นี่ได้แล้วนะครับแต่คาตานะผมไม่ได้เลย เฮ้ยรอสุ่มไปเรื่อยๆอยู่นะปุ๊บได้ไอวอลด้วย ปุ๊บได้แต่ไอวอลเลยปุ๊บโอ้โหทำไม่ได้ผมก็เลิกแล้วแหละปุ๊บอีก2ครั้งนะครับถ้าไม่ได้ก็เลิกพอ น่าจะไม่ได้แล้วแหละคาตานะผมเนี่ยมาดูของรางวัลดีกว่าว่ามันมีของรางวัลอะไรบ้างนะครับนี่ก็มีโอ้โหเยอะมากคุณผู้ชมของรางวัลเยอะมาก โอ้โหมีแบบ skin รถอะไรด้วยเนี่ยโอ้โหอย่างเยอะเลยนะคุณผู้ชมใครไม่มีท่าทางไหนก็มาสุ่มกันได้เลยนะครับคาตานะผมไม่ออกเลยอะเป็นไงเนี่ย เฮ้ยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลิกคุณผู้ชมมาไม่ได้แล้วคุณผู้ชมผมหมดเยอะละเป็นประมาณเกือบ 2,000 เพชรแล้วผมหมด <laughs> ก็สรุปว่าผมได้ท่าทางมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าท่าทางนะครับเป็นท่าทางของ CR7 ใช่ไหมคุณผู้ชมไหนนะท่าทางอยู่ตรงไหนนะท่าทางปุ๊บ อยู่ข้างล่างสุดเลยนะครับปุ๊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 บสรุปเลยนะครับ 30,000 เพชรเราไม่ได้นะครับเสียเปล่าๆเลยนะครับไม่ได้เสียหรอกคุณผู้ชมก็ถือว่าได้โทเค็นมานะครับเอาไปแลกของฟรีนั่นเองนะครับบาทนี้ก็แลกไป ปุ๊บท่าทางสู้นั่นเองนะครับสู้นั่นเองสู้สู้สู้ปุ๊บปึ้งนี่อย่างเท่เลยนะครับมาโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็สรุปว่าคลิปวันนี้ก็คือ เกลือกันไปอีกแล้วเช่นเคยนะครับไม่มีครั้งไหนที่ผมสุ่มได้สักทีเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่ามันต้องมี 1% แหละของในเซิร์ฟเนี่ยมันต้องมีคนได้นะครับผมว่าน่าจะเกิน 10 เกิน100แหละเกินแหละผมว่ามันจะต้องมีแน่นอนเลยนะครับเดี๋ยวใครได้หรือว่าใครเคยเห็นมีคนได้แต่ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเขาสุ่มได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับก็ฝากมาคอมเมนต์กันได้เลยครับโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายครับปึ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ อย่างเท่คุณผู้ชม